สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมเซลล์หนุ่มกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอรถในเชิงพาณิชย์กันบ้างนะครับ เนื่องจากว่ากระแสตอนนี้เนี่ย ธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงมาก ๆ เลยนะครับ คันนี้ Toyota Hilux Revo เครื่อง 2.4 ปี 2022 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Single Entry นะครับ สวยงามมาก ๆ ปี 2022 นะครับ สภาพดูสิครับ ซื้อไปนี่แทบทำอะไรแล้ว ไปวิ่งร่วมงานได้เลย มากับล้อกระทะนะครับ แข็งแรงมาก ๆ นะครับ ในซีรีส์ยางอยู่ที่ 205 70 15 นะครับ บวกกับยางโยโกฮาม่า คันนี้ได้ยางโยโกเลยนะครับ ต้องบอกว่ายางโยโกเนี่ยถือว่าเป็นยางระดับดีเลยนะครับสำหรับยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ มาดูด้านในครับ ภายในนะครับเป็นไงเอ่ย ภายในคันนี้เนี่ยเป็นโทนสีดำนะครับ มาพร้อมกับเบาะหนังนะครับ แถมมีรูระบายอากาศให้ด้วยนะครับ เวลาจอดตากแดดนานๆเนี่ย เราก็รูระบายอากาศตรงนี้มันจะช่วยระบายอากาศในเรื่องของความร้อนอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้กระจก เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ มีระบบ central lock เรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับผมแต่ยังไม่พับไฟฟ้านะครับ ส่วนกุญแจรุ่นนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับ แบบพับได้นะครับ ถือว่าทันสมัยมากๆเลยนะครับ ที่พิเศษครับผมคันนี้เนี่ยไมล์น้อยมากๆ เหมือนรถป้ายแดงเลยครับ ถ้าได้คันนี้ไปไมล์ประมาณ 38,000 โลนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับ มาพร้อมกับจอตรงกลางนะครับ จอใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ทำให้เรามองเห็นชัดเจนเวลาเราจะใช้ฟังก์ชันเกี่ยวกับวิทยุเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ส่วนระบบแอร์ก็ยังเป็นระบบ manual อยู่ ยังเป็นหมุนอยู่นะครับ ปรับลมปรับอะไรตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้านกลางนี้ก็จะมีช่องเก็บแว่นให้นะครับตรงนี้จะไม่มีกระจกนะครับ มีช่องเก็บแว่นให้ แล้วก็มีไฟภายในห้องโดยสารนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ เลยสำหรับ Hilux Revo ปี 2022 คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง 2004 ดีเซล รุ่นใหม่โฉมเดียวกับที่ขายในโชว์รูมเลยนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับพวงมาลัย power นะครับกำลังเครื่องดีมากๆ ตอนนี้เรามาดูด้านท้ายของตู้ครับ นี่ไงเป็นไงครับ สวยงามมากๆนะครับ มีไฟด้านบนหลังคามองเห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูด้านในกันนะครับว่าเป็นยังไงสภาพตู้ข้างใน นี่ครับ สภาพมาแบบนี้เลยนะ ถือว่าใช้งานมาน้อยมากนะครับ รุ่นนี้สั่งทำพิเศษนะตู้ตัวนี้ทำจากศูนย์เลยนะครับผมนี้นะครับเราเปิดราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทนะครับ มาแต่ตัวเปล่าๆนะครับ แล้วก็มายื่นเอกสารผ่านปุ๊บรับรถได้เลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับไอ้คันนี้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราทวนราคากันอีกทีหนึ่งสำหรับ Toyota Hilux Revo เครื่อง 2004 ปี 2022 คันนี้นะครับ เราเปิดราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นก็อยู่ประมาณ 7,000 นิดๆ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าวิ่งเพียง 38,000 โลนะครับ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงแต่คุณ save เงินในกระเป๋าไปได้หลายแสนเลยนะครับผม ถ้าสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ที่เซลล์หนุ่มกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ 083-222-2203 ครับผมนะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเรามีอะไรมานำเสนอกันอีก เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ